สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขวัญป้าโตอ Channel นะคะ แล้วก็วันนี้ก็จะมาเล่นซ่อนแอบนะคะ
<laughs>
อยู่ในบ้านนะคะ ซึ่งอย่าล้อกันนะคะ เพราะว่าบ้านรกมาก ไปค่ะ เรามาดูกันให้แม่นับนะคะถึง 100
20โอ้โห100เลยเหรอ
<laughs> เอาประมาณ เดี๋ยวเอามา50ค่ะ
โอเค
นับเลยค่ะ
ค่ะ 1 2 3 4 5 6ดูฮาชิดีกว่า สูดอากาศหายใจ เย็นไหมชิ8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 30 40 50ไปหาของขวัญกันนะคะ อยู่ไหนเนาะใต้เตียงก็ไม่มี ใต้เตียงก็ไม่มี ตรงนี้ก็ไม่มี อยู่ไหนเนาะ อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนคะ แม่ว่าต้องอยู่ในห้องเก็บของแน่ๆเลยค่ะ เพราะว่าแถวๆนี้ มัน เหมือนมีการเคลื่อนย้าย ฮึบ อุ้ยรองเท้าคลีนก็อยู่นี่ โอ้ยบ้านรกจริงๆด้วย อุ้ยโป้งของขวัญ <laughs> เห็นหัวของขวัญแล
อันนี้ขนาดซ่อนลึกสุด้แล้วนะ
ว
แต่มาให้แม่ซ่อนได้ปะ
ไม่เอาอะ
แม่ซ่อน
ให้ขวัญซ่อนแล้วกันเดี๋ยวแม่หาอีก
แอบแถวให้แม่ซ่อนนะคะ
ไม่เอาค่ะ
เดี๋ยวให้แม่ซ่อนเดี๋ยวเราจะถ่าย เดี๋ยวเราจะเป็นคนถ่ายแม่หนูขอกล้องเลยค่ะขอกล้อง
โอ้ยร้อนมากเลยอะ
กล้องกล้องกล้อง
ร้อน
ให้คนถ่ายนะ1 2 3 4 5 6 7
มันมีที่ซ่อนตรงไหนเนี่ย
9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 17 18 19 50หาแล้วนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคุณแม่นะคะจะซ่อนตรงไหนนะคะ หาดู ทุกคน ต้องอยู่ตรงนี้มั้ง บอกแม่อ่ะบอก นี่ค่ะเขาอยู่ตรงนี้
ตัวแสบฮาชีบอกเหรอฮาชีบอกพี่ของขวัญเหรอว่าแม่ซ่อนตรงนี้อ่ะ
ชีไม่ได้บอกชีไม่ได้บอก
ฮาชีเหรอชีบอกเหรอ
ไม่เลยตอนแรกอะค่ะเห็นว่า
ชีบอกเหรอ
ผ้ามันเป็นพองๆใช่ไหมคะก็เลยเห็น แต่มาคนนี้
โอเคค่ะ งั้นจบคลิปด้วยเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบาย
ทำไมได้แค่สองยกเองอะ
งั้นตาของขวัญไปซ่อนค่ะ
ก็ไหนบอกว่าแม่หลายๆยกไง
ค่ะ
นับเลยค่ะ
หนึ่งนับในใจค่ะฮาชิไปด้วยแล้ว 7 8 9 10 11 12 13 14 15โอเคยัง โอเคยัง โอเคยัง ขวาน อยู่ไหนอะโอ้ยมาซ่อนตรงนี้ไม่จะถ่ายดีไหมเนี่ย ฉันเห็นเธอ อยู่ใต้ราว <laughs> สลงของป้า โป้ง โป้งของขวัญอันนี้เป็น
มา เดี๋ยว ต่อ
นี่ที่ ปลูกผักสวนครัวของแม่ใหม่นะคะ ต่อไปไม่ต้องกลัวว่าชีจะฉี่ใส่
เดี๋ยวต่อมานะคะแล้วก็จะซ่อนนะคะให้แม่ซ่อนเราเพียงแต่ว่าเราซ่อนเนาะ ใช่ไหมคะ เริ่มเลยค่ะ
แม่ซ่อน
อะไรหนูซ่อน
เออดูซ่อนดิ
รับเลยค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เจ๊คิดว่าพี่ของขวัญไปไหนอะ ฮะ ดูแอบดูในเงากระจกดีกว่า ชี้ โอเคยัง โอเคยังคะ หาแล้วนะ แถวไหนเนาะ ดูสิ ในต้นไม้ก็ไม่มี จะซ้ำมุมเดิมแม่หรือเปล่าเนาะ <laughs> อุ้ยไม่มีเว้ย อุ้ย เสียงอยู่ตรงไหนเนาะ อุ้ย <laughs> เฮ้ย อยู่ในรถแม่เหรอ ไอ้นี่ตัวแสบ
ไอ้ในรถได้
อ่ะโป้งของขวัญนะ
ทำไมแต่เราอีกรอบหนึ่งนะฮะ
อีกรอบหนึ่งอะค่ะ5 นาทีแล้วนะคะเนี่ย
ได้
เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป
นับร้อยเมื่อกี้เนี่ยนะ เห็นหนูก็เห็นว่า
<laughs> ถ้าแอบในรถนี่แม่จะหาไม่เจอแน่นอนเลย แต่แม่ได้ยินเสียง เอาไง
แอบข้างบนได้ไหม
ไม่เอา
โอเค
มันกว้างไป
งั้น นับ
แม่นับ
ถึง
แม่นับ เร็วอีกรอบนึงนะ เดี๋ยวแม่ไปตักใบไม้ในสระละ
นับถึง50
1 2 3 4 5
นับเลย นะช้า
10โอเคละ
ยัง
<laughs>
ช้าช้า
ไปให้เปิดเพลงออนไลน์ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตักใบไม้ดีกว่า
ยัง
อ้าว <laughs> เอายังไม่ได้ถึงเวลานี่ก็ไม่เป็นไร
ไม่หนึ่ง อย่าเพิ่ง
<laughs>
อย่าเพิ่งไปดีกว่าดีสุด นับเลยค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อยู่ในนี้แหละแน่นอน สักที่หนึ่งอะ อุ๊ย ได้ยินเสียง40 50หาแล้วนะ หาแล้วนะ หุย โถไปย่อเลยอะ แม่กำลังจะเดินมาไม่รู้เรื่องเลยเห็นอะไรดำๆวะยุงกัดอีกโอ้โหโอ้โหมียุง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 กัดหัวยุงกัดแน่นอนเลยยุงสิโอ้โห ป้องของขวัญ <laughs> นี่ขนาดมือแม่อยู่ของขวัญยังแบบว่าไม่ออกมาด้วยนะร้ายจริงเลย โอเคจบคลิปก่อน บ๊ายบายเราต้องหาเกมเล่นกันใหม่นะคะ